อัรเราะฮ์นู จำนำทองฮาลาล สินเชื่ออัรเราะฮ์นู สินเชื่อฉุกเฉิน ซึ่งใช้ทองคำในการค้ำประกัน โดยสหกรณ์คิดค่าบริการในการจัดเก็บรักษาทองคำ การให้บริการ วงเงินในการให้สินเชื่อสูงสุดไม่เกิน 85% ของราคาประเมินทองคำ ณ วันทำสัญญา คิดค่าบริการในการเก็บรักษาทองคำในอัตรา 45 สตางค์ต่อกรัมต่อวัน วงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน 5 ล้านบาทต่อราย ผ่อนชำระสูงสุดไม่เกิน 1 ปี ทำสัญญาคราวละ 3 เดือน ค่าธรรมเนียมในการทำสัญญา 50 บาทต่อสัญญา ขั้นตอนการให้บริการ 1. เจ้าหน้าที่ตรวจสอบการเป็นสมาชิก 2. สมาชิกยื่นทองคำให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ 3. เจ้าหน้าที่ตรวจสอบทองคำโดยใช้เครื่องสแกน 4. ชั่งน้ำหนักทองคำ 5. คำนวณราคาประเมินทองคำผ่านระบบโปรแกรม 6. ลงนามเซ็นสัญญาเงินกู้สินเชื่อฉุกเฉิน 7. ดำเนินการเบิกเงินกู้ให้สมาชิก สินเชื่ออัรเราะฮ์นู สินเชื่อฮาลาล สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้วทุกสาขาใกล้บ้านคุณ สหกรณ์อิสลาม ibnu affan จำกัด เคียงคู่ชุมชนด้วยเศรษฐกิจอิสลาม